ห้ามด่าผัวห้ามด่าแฟนห้ามด่าคู่ครองคุณนะครับไม่งั้นดาวพฤหัสที่ย้ายเนี่ยจะส่งผลเสียกับคุณนะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ 30 เมษายนในวันนี้นะครับจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนดวงคุณถ้าเกิดคุณทำผิดศีลถ้าเกิดคุณพูดจาไม่ดีนะครับหรือคุณทำสิ่งใดที่ไม่ดีก็ตามจะส่งผลร้ายกับคุณทันทีนะครับไม่ว่าคุณตั้งใจทำอะไรก็จะติดขัดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเริ่มจากการงดด่ากันก่อนนะครับนี่คือกลุ่มราศีที่โดดเด่นมากครับคือ4ราศีนี้นะครับเริ่มที่ราศีแรกคือชาวราศีพฤษภครับพฤษภคือชาวราศีแรกนะครับที่มีผลในเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดรักษาศีลได้บอกเลยว่าความเฮงทวีคูณนะครับราศีที่2นะครับได้แก่ชาวราศีอะไรชาวราศีตุลครับชาวราศีตุลมีโอกาสนะครับใหญ่ๆจะโผล่เข้ามาเริ่มจากงดด่ากันก่อนเนาะ งดได้นะผมบอกเลยว่าคุณจะเฮงเฮงมากๆเลยรอเอาวันเกิดเขามาซื้อนะครับถ้าเกิดคุณมีคนข้างกายเอาวันเกิดเขามาซื้อนะครับนะราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีอะไรชาวราศีเมษครับชาวราศีเมษเนี่ยก็มีโอกาสด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยงดก่อนรักษาศีลให้ได้นะครับแล้วคุณจะปังขึ้นอย่างทันตานะครับหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะครับ30 เมษายนนะครับนะและราศีสุดท้ายนะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนมีโอกาสสูงมากครับที่จะได้รับความอุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือนะครับเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอครูที่ใช่นะครับเข้ามาตามดวงนะฮะเพราะฉะนั้นงดใช้เสียงที่ไม่จำเป็นนะครับและชีวิตคุณจะดีขึ้น4ราศีนี้แน่นอนงดด่ากันก่อนถ้าเชื่อคอมเมนต์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆนะครับ